สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
ใครพร้อมแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขเด็ดเลยจ้ะ เอ้า400คนอยู่เลย400คนอยู่เลย ใครแชร์แล้วพิมพ์มาว่ารอเลขเด็ดนะคะใครที่แชร์แล้วพิมพ์มาว่ารอเลขเด็ดเลยนะจ๊ะ พิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขเด็ดเลยอุ๊ยไม่มีใครกดแชร์ให้เลยอะ ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยงง ไม่มีใครกดแชร์ให้เลย ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอเนี่ย เขาก็แชร์ให้ตั้งหลายคนไม่เห็นใครกดแชร์ให้เลยอ่ะ ไม่เห็นใครกดแชร์ให้เลยอ่ะ ไม่เห็นใครกดแชร์ให้เลยทุกคนจ๋าไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอ ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอคะไม่มีใครกดแชร์ให้เลยเหรอจ๊ะ แชร์แล้วค่ะ4แชร์แล้วค่ะ คนดูไม่ขึ้น เห็นนะเธอให้ตั้งหลายคน เห็นนะเธอให้ตั้งหลายคน เอ๊ะ ทำไมยอดแชร์ไม่ขึ้นอาจารย์ก็งง ยอดแชร์ไม่ขึ้นเหรอ ทุกคนจ๋า กดแชร์กันไหมเนี่ย กดแชร์กันไหมเนี่ย กดแชร์กันไหมคนดูไม่ขึ้นเลย กดแชร์กันไหมเนี่ยคนดูไม่ขึ้นเลย เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เร็วๆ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 เพิ่งมาดูเพิ่ง400คนเอง อ่ะไหนใครพร้อมแล้วใครอยากได้เลขเด็ดค่ำคืนนี้ นิดๆหน่อยๆนะยิ้มเข้าไว้เนาะคนเรา สู้ๆค่ะ เดี๋ยวจะพาล้วง เดี๋ยวพาล้วงเลขไอ้ไข่ดีกว่า เดี๋ยวจะพาล้วงให้อีกแชร์แม่อ่ะ423คนตอนนี้ขออีก1แชร์เลย443คนตรงนี้ขออีกคนละ1แชร์ เร็วเข้าขออีกคนละ1แชร์ปะเราไปขอเลขไอ้ไข่กันดีกว่า เราไปขอเลขไอ้ไข่กันดีกว่ามา เรามาขอเลขไอ้ไข่กันดีกว่า เรามาขอเลขไอ้ไข่กันดีกว่า ไปไหน ให้ไข่ นี่ มาล้วงหวยกันดีกว่า ไหนใครอยากรวยไหนใครอยากถูกหวยไหนใครอยากรวย ไอ้ไข่ตื่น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  ตื่นมาบอกหวยเร็ว ทุกคนจ๋าดูอาจารย์จัดลอตเตอรี่งวดนี้นะคะ ดูนะคะ อาจารย์จัดลอตเตอรี่งวดนี้ทุกคนจ๋า นี่ ใครจะตามก็ตามนะจ๊ะ นี่700คนสวัสดีค่ะ700คนสวัสดีค่ะ700คนตรงนี้ใครที่อยากรวย ใครที่อยากรวยใครอยากถูกหวย ใครที่อยากรวยใครอยากถูกหวยขอพรไอ้ไข่คนละหนึ่งข้อขึ้นมาเลย ขอพรไอ้ไข่คนละหนึ่งข้อขึ้นมาเลย ใครอยากรวยใครอยากถูกหวยขอพรไอ้ไข่คนละหนึ่งข้อขึ้นมาเลย ขอพรไอ้ไข่คนละหนึ่งข้อขึ้นมาเลย อ่ะ800คนแล้ว800คนแล้วตอนนี้ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นหนักมากตอนนี้ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นหนักมากนะคะใครที่ดูไลฟ์สดวันนี้ถือว่าโชคดีมาก ใครที่ดูไลฟ์สดวันนี้ถือว่าโชคดีมากขอให้บุญกุศลอาจารย์ไฝทำมานะคะขอให้ทุกคนถูกหวยงวดนี้เราจะมาล้วงหวยปิงปอง เราจะมาล้วงหวยปิงปอง ไอ้ไข่ก็กินช้างน้อยเหมือนกันนะคะ ไอ้ไข่อาจารย์ไฝก็กินช้างน้อยเหมือนกันนะอันนี้แบงค์พันใบใหม่ ให้ไอ้ไข่เก็บไว้ ตื่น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 ไอ้ไข่ตื่นก่อนไอ้ไข่ตื่นก่อนไอ้ไข่จงบันดาลโชคลาภแก่ FC แฟนคลับให้หน่อยเร็ว ใครอยากขอพรไอ้ไข่สิ่งไหนพิมพ์มาหน้าจออาจารย์เลยขอให้พรนั้น ขอให้อ่ะพิมพ์ว่า สาธุงวดนี้ไอ้ไข่จงบันดาลโชคลาภให้ถูกหวย3ตัวตรงๆทีเถิด FC แฟนคลับจ๋าสัญญากับอาจารย์ได้ไหม 1,100 คนตรงนี้ ถ้าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตรงนี้ให้เลขพวกท่านแล้ว พวกท่านสามารถให้ ของเล่น แบบนี้ กับไอ้ไข่คนนี้ได้ไหม อาจารย์จะขอตั้งอธิษฐานจิต อาจารย์จะขอตั้ง อธิษฐานจิตแล้ว ฟักเลขไอ้ไข่ขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์จะตั้งอธิษฐานจิตแล้วขอเลขไอ้ไข่ขึ้นมาถ้าเลขไอ้ไข่ออกรัฐบาลงวดนี้ทุกคนสามารถให้ของขวัญแก่ไอ้ไข่นี้ได้ไหม ถ้าได้พิมพ์ได้ขึ้นมาเร็ว อาจารย์จะได้ตั้งนะโมแล้วขอพรไอ้ไข่พร้อมๆกัน ถ้าได้พิมพ์ได้ขึ้นมาเลยต่อหน้าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นี้ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ดัง500รูปนี่ดูสินี่อาจารย์ไฝจัดหนักงวดนี้ลอตเตอรี่1ถุงค่ะอาจารย์ไฝซื้อไว้อาจารย์ไฝฝันดี จัดแล้วค่ะลอตเตอรี่1ถุงค่ะ หนังกระติกเล่นด้วยค่ะนี่ค่ะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อาจารย์คือนับถือมาก 1,400 คนตรงนี้ถ้าอาจารย์ไฝตั้งจิตอธิษฐานแล้วอาจารย์จะหยิบลูกปิงปอง ออกมาเนี่ย ทุกคนสามารถให้ของเล่นไอ้ไข่ได้ไหม ขอคนดู 2,000 คน ขอคนดู 2,000 คน ถ้าได้พิมพ์ได้ขึ้นมา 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 จะล้วงไอ้ไข่ จะตั้งจิตให้แน่วแน่ และจะขอพรแก่ท่าน พร้อมนะคะ ขอคนดู 2,000 คน อ่ะ 1,600 คน ขออีกคนละ 1 แชร์ ตอนนี้คนดู 1,600 คนและอาจารย์ขออีกแค่คนละ 1 แชร์ สาธุ สาธุ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอให้ FC แฟนคลับที่ดูไลฟ์สดค่ำคืนนี้ให้มีโชคมีลาภในวันที่ 16 มกราคม ปี 2564 นี้ด้วยเถิด ด้วยกระดิ่งกึกก้อง ให้ไอ้ไข่ตื่นขึ้นมา ให้ปลุกเลขขึ้นมา ขออีกคนละ 1 แชร์ตอนนี้เลย ใครที่กดแชร์ 1 แชร์อีกตอนนี้ขอให้ถูกหวย 3 ตัวตรงๆ ได้ปลดหนี้ปลดสินกัน สาธุ เริ่มแชร์ เริ่มกดแชร์ไปหน้าเฟซตอนนี้แล้วเปิดเป็นสาธารณะเลย เริ่ม อ่ะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ข้าพเจ้าชื่ออาจารย์ไฝพารวย วันนี้อาจารย์จะมาขอโชคลาภแก่ FC แฟนคลับ ด้วยบุญบารมีที่อาจารย์ได้สร้างมาทั้งหมด ขอให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จงบันดาลโชคลาภหวยงวดที่จะออกวันที่ 16 มกราคม ปี 2564 เอ้ย 17 มกราคมนี้ ปี 2564 จงบันดาลโชคลาภให้อาจารย์ ให้ดลจิตดลใจล้วงลูกปิงปองขึ้นมาสามลูก ไม่ว่าจะออกเลขสามตัวท้าย รางวัลที่ 1 สามตัวบนหรือสองตัวล่าง ขอให้หยิบขึ้นมา อาจารย์จะหยิบปิงปองขึ้นมาเพียงสามลูก ขอให้ไอ้ไข่เด้งปิงปองขึ้นมาใส่มืออาจารย์ด้วยเถิด อาจารย์ขอบนบานศาลกล่าวณตรงนี้ต่อ FC แฟนคลับ 1,700 ท่านได้รักได้สัญญาร่วมกันแล้วว่าถ้าไอ้ไข่ให้โชค แก่พวกเรา ในงวดนี้ที่อาจารย์ล้วงไข่ใครที่ได้แล้วต้องแคปหน้าจอไว้แล้วทำตามสัญญา อาจารย์ขอบนบานศาลกล่าวด้วยรถแมคโครคันใหญ่1คัน ไก่1คู่ ชุดทหาร1ชุดแล้วก็ปืนทหาร1กระบอกแล้วก็แว่นตาดำอีก1อันขอบนบานศาลกล่าวน้ำแดงอีก9ขวดสาธุ ถ้าเลขเข้าตามที่ไอ้ไข่ให้ ในวันนี้ และในตอนนี้ อาจารย์ฝ่ายจะแก้บนในวันที่17มกราคมทันที ทุกคนจ๋าพิมพ์สาธุขึ้นมาเลย ปลดหนี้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 เราจะรวย อ่ะพร้อมค่ะ ทุกคนจ๋าอาจารย์ไฝล้วงเลขอะไรขึ้นมาทุกคนพิมพ์มาหน้าจอนะคะ ทุกคนอย่าลืมพิมพ์มาหน้าจอนะคะรับทราบไหมรับทราบพิมพ์รับทราบนะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์มาหน้าจอพร้อมกันนะ แล้วเราจับมารวมกัน โอเคนะคะ ขอไอ้ไข่ดลจิตดลใจ ขอไอ้ไข่ดลจิตดลใจให้อาจารย์หยิบขึ้นมาเลข ด้วยเถิดทุกคนขา ตัดเล่นด้วยนะอย่าลืมนะคะ อาจารย์ขอไม่มองนะคะขอไม่มองนะคะขอไม่มองนะคะ ลูกที่หนึ่ง ใครเห็นเลขแล้วบ้างใครเห็นเลขพิมพ์ขึ้นมาเลย ใครเห็นเลขแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลย ใครเห็นเลขแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลย ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่ง นะคะ เลข เห็นเลขไหมคะโอเคเนาะ ต่อไป ลูกที่สอง สาธุ ขอให้เข้า3ตัวบน2ตัวล่างเลยเถอะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะไม่มีขนม อุ้ย พิมพ์เข้ามาเลยค่ะลูกที่สอง ลูกที่สอง ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอไปเลยนะจ๊ะ
Bangun.
<laughs> ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลยจ้า ลูกที่สาม ไอ้ไข่อาจารย์บอกกันนะต่อหน้า FC 2,000 คนตรงนี้น้องจะได้ ของเล่นตามที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เลยนะจ๊ะ อีกใบหนึ่ง จ้าอีกใบหนึ่งใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งใบหนึ่งมาแล้วอุ้ยทุกคน พิมพ์มาเลย ทีนี้เอาเลข3ตัวมารวมกันนี้เลยค่ะ เอาเลข3ตัวตรงนี้มารวมกันเลย ถือเขาเลยสิเดี๋ยวถ่ายมือเฉยไม่เห็นเท่าหรอกแป๊บนะ อันนี้เอาถือกันนะถือให้เขาก็ได้ถือเองก็ได้ แป๊บนะมันอยู่อย่างนี้ ทุกคนจ๋าแคปหน้าจอนะ ไอ้ไข่ให้ออกตรงนี้เถอะไอ้ไข่เอ้ยน้องจะได้มีขนมนมเนยกินของเล่นเยอะๆเลยนี่ ทุกคนจ๋าเอ้ยเลขสวยเลขสวยเนี่ยอย่าลืมตัดเล่นนะคะ อ่ะใครที่แคปหน้าจอแล้ว ใครที่แคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า รวย รวยรวย ใครได้เลขทุกคนค่ะสามารถตัดเล่นได้ตัวนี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 ้สามารถกลับไปกลับมาตัดเล่นบนล่างได้อย่าให้อาจารย์เอ่ยนะเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน ไม่อยากพูดตัวเลขนะคะใครเห็นแล้วคือแคปหน้าจอเลยใครเห็นตัวเลขไอ้ไข่แล้วแคปหน้าจอเลยไอ้ไข่กะ ให้ออกตัวนี้นะพี่บอกแล้วว่าให้จะได้ไมโครจะได้แว่นตาดำจาก FC ทุกท่านเลยบนบานด้วยกันแล้ว ให้ออกคู่ไหนก็ได้เนี่ยคู่หลังคู่หน้าได้หมด เพราะว่าทุกคนได้สัญญากับอาจารย์ไว้แล้ว อ่ะใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์ว่ารวยรวยรวย โอเค ไอ้ไข่ตื่นนะ ได้ยินแล้วนะ เห็นยังนี่เห็นยังเห็นยังเห็นยังคือส่องนี้ดิส่องดิเห็นยังนี่มองเห็นยัง ให้ออกตามนี้นะรู้ไหมให้ออกตามนี้นะ เลขนี้เลขนี้เลขนี้ ป่ะ ทีนี้ทุกคนจ๋า มาดูเลข มาดูอาจารย์ต่อเลขอาจารย์ต่อเร็ว เลข ที่ชอบมาก เฮ้ยมันก็มีเลข9เหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยอันนี้เลขไฝนะอันนี้เลขไฝ อ่ะทุกคนจ๋านี่เลขอาจารย์นะ ใครที่แคปหน้าจอนี่เลขอาจารย์เองนะคะชอบมากเลยงวดนี้คือชอบมาก ใครที่ได้เลขเสร็จแล้วนะคะ
นี่ไง
ฮะ เข้าไปลอง นะจ๊ะ วันนี้ อาจารย์ก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อน ขอทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยกัน เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยกันเฮงเฮงปังปังกันทุกๆคนรวยรวยรวย